วิธีปิดสแกนไวรัสของ Windows 10 และ 11 ทำง่ายๆตามวิธีนี้เลยนะครับ รวมกระทั่งแม้แต่ Windows 8 เองก็ทำง่ายๆเช่นเดียวกันเหมือนกัน ตั้งแต่ 8 10 11 เนี่ยทำเหมือนกันเลยครับ อาจจะต่างกันตรงที่ไอคอน ให้เราเลื่อนเมาส์ลงมาด้านล่างขวา ด้านล่างมุมสุดนะครับ มีลูกศรชี้ขึ้นนะครับ เราจะเห็นรูปโล่เล็กๆ อันนี้สีฟ้า ถ้าเป็น Windows 8 Windows 10 จะเป็นสีเทาๆ ให้เราคลิกขวานะครับที่รูปโล่ตัวนี้นะครับ แล้วเลือก View Notification Option ตรงนี้ แล้วเรา ก็มาลองมองดูนะครับ ตรงนี้เราก็มองหาคำว่า Virus and Threat Protection ที่มือเมาส์ผมชี้อยู่นะครับ ตรงนี้ กดคลิกเข้าไปเลย แล้วเราก็ปิดแค่ตัวนี้ตัวเดียววิธีปิด ปิดเพียงเท่านี้ครับสำหรับบางเครื่องนะครับ มันไม่ยอมปิดให้นะครับ เนี่ยเดี๋ยวมันจะเริ่มเปิดเองนะครับเดี๋ยวดูนะ รอสักครู่นะ มันจะเปิดเอง อันนี้มันปิดให้แล้ว เดี๋ยวลองดูนะ ผมจะทำให้มันเปิดเองนะครับ ตอนนี้เปิดแล้วนะครับ ผมกดปิดอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวมันจะเปิดเอง ดูนะจะเปิดแล้ว มันไม่ยอมปิดให้ เห็นไหมครับ ถ้ามันเปิดเองเนี่ย วิธีแก้ทำแบบนี้นะครับ ให้ปิดหน้านี้ก่อน เราก็มาที่ด้านล่างเหมือนเดิมนะครับ คลิกขวาตรงนี้ แล้วก็เลือกนี่ เลือก View Notification เหมือนเดิมนะครับ นี่เราก็มาปิด Information พวกนี้ทิ้งไปซะครับ แค่นี้แหละครับ คราวนี้มันจะไม่ปิดเองแล้ว พูดผิดมันจะไม่เปิดเอง เราก็ปิดตรงนี้ทิ้งไป มันจะไม่ปิดเองแล้วเห็นไหมครับ ถ้าผมปิดตอนนี้ผมกลับมาเปิดเหมือนเดิมก่อนนะครับ ถ้าบางเครื่องนะครับ ไม่มีไอคอนตรงนี้นะครับ ไม่มีวิธีปิดตามแบบนี้หาไม่เจอนะครับ ให้พิมพ์คำว่าตรงนี้ให้พิมพ์ในช่องค้นหานะครับ ก็ได้หรือ บางคนเข้าใจรู้จักละหรือจะพิมพ์ที่ Run วิธีการเข้า Run ก็คือคลิกขวาและเลือก Run ตรงนี้ก็ได้ หรือค้นหาตรงนี้ก็ได้ พิมพ์คำว่า Windows Security นะครับ ขึ้นมาแล้วของผมพิมพ์ไปแล้วพิมพ์ให้จบนะครับ Security นี่ครับ เราก็ดับเบิลคลิกเข้าไปเลย เข้ามาจะเป็นหน้าตาแบบนี้จะต่างจากเมื่อสักครู่นี้นะครับ เราก็ให้เลือกตรงนี้ Virus and Threat Protection ตรงนี้ครับ แล้วก็มาตรง Manage Setting ตรงนี้ แล้วก็ปิดที่เดียวกันครับ ปิดง่ายๆแบบนี้ครับ แต่ถ้ามีโปรแกรมสแกนไวรัสตัวอื่น ให้ปิดตามแบบโปรแกรมสแกนไวรัสตัวอื่นนะครับ ผมจะทำลิงก์ไว้ให้อีกนะครับ ถ้าของ Windows ปิดง่ายๆเท่านี้เลย